สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำรูน ไอเทม พลังแฝงพร้อมวิธีการเล่นวิธีการเดินเกมของ Krixi กันนะครับ ก่อนจะเข้าไปดูในเกมมารู้จักสกิลคร่าวๆของ Krixi กันก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำฮีโร่ Krixi นะครับซึ่งเป็น mage นะครับและเป็น mage ที่เข้า teamfight ได้ดีมากเลยนะครับเพราะว่ามีสกิลที่สามารถยกศัตรูให้ลอยขึ้นเป็นวงกว้างได้นะครับ มาเริ่มที่สกิลติดตัวของ Krixi นะครับเมื่อเราใช้สกิลโจมตีโดนศัตรูนะครับมันจะเพิ่มความเร็วให้เรานะครับ 25% เป็นเวลา 2 วินะครับ และสกิลที่ 1 นะครับ จะปล่อยร่างโคลนออกไปสร้างความเสียหายเวท 525 ให้แก่ศัตรูที่โดนสัมผัสโดยความเสียหายจะลดลง 20% ตามจำนวนครั้งที่โดนนะครับสูงสุด 40% นะครับ สำหรับสกิล1นั้นนะครับขาไปจะแรงกว่าขากลับนะครับ เพราะว่าขากลับมันจะลดลง 20% สูงสุด 40% นะครับ ถ้าสมมุติว่าขาไปโดนประมาณ 700 นะครับขากลับจะเหลืออยู่ประมาณ 590 นะครับ สังเกตดูนะครับขาไปโดน 717 นะครับขากลับโดนอยู่ 560 กว่านะครับเข้าใจง่ายๆของสกิล1ก็คือขาไปแรงกว่าขากลับนะครับสร้าง damage เยอะกว่าขากลับนะครับส่วนสกิลที่2นะครับเรียกพลังธรรมชาติเพื่อโจมตีศัตรูสร้างความเสียหายเวท 260 พร้อมกับทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะครับ ส่วนสกิลที่2นะครับสามารถวางวงตรงไหนก็ได้นะครับในรัศมีนะครับสามารถยกศัตรูให้ลอยขึ้นได้นะครับแต่ถ้าศัตรูเดินมาเป็นจำนวนมากกว่า1ตัวนะครับเราก็สามารถยกได้มากกว่า1นะครับยกได้เป็นกลุ่มเลยนะครับสำหรับสกิล2และสกิล ulti นะครับเพิ่มความเร็วให้กับเรา 15% นะครับพร้อมกับเรียกฝนดาวตกกระหน่ำใส่ศัตรูเป็นเวลา 5 วินาทีนะครับสร้างความเสียหายเวท 300 โดยศัตรูแต่ละตัวจะโดนสูงสุด 4 ครั้งนะครับ ส่วนสกิล ulti นะครับ เมื่อใช้จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้เรา 15% นะครับ พร้อมกับอยู่ได้ 5 วินาทีนะและจะทำให้ดาวนั้นตกใส่ศัตรูประมาณ 4 ครั้งนะครับถึง ulti เราจะมีอยู่นะครับแต่จำนวนที่โดนจะโดนแค่ 4 ครั้งนะครับไม่โดนมากกว่านั้นนะครับถ้าสมมติว่าในรัศมี ulti ของเรา ulti โดนตัวหนึ่งครบ 4 ครั้งแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป้าหมายไปโดนอีกตัวหนึ่งนะครับให้ครบ 4 ครั้งนะครับส่วนไอเทมชิ้นแรกของ Krixi นะครับรองเท้าผมจะแนะนำเป็น 2 ชิ้นนะครับชิ้นแรกผมจะแนะนำรองเท้าเจาะเกราะนะครับเพื่อที่จะเร่ง damage ช่วงต้นเกมนะครับ ส่วนเกมไหนที่ CC เยอะนะครับหรือว่าตัว slow หรือว่าตัวหยุดเรามีเยอะนะครับเราก็สามารถออกเป็นรองเท้าป้องกันสถานะได้นะครับเพราะว่ารองเท้านี้ป้องกันสถานะ 35% นะครับทำให้เราแบบว่าคล่องตัวมากขึ้นนะครับสำหรับรองเท้าป้องกันสถานะนะครับ สำหรับชิ้นแรกผมจะออกมาเป็น Boomstick นะครับ ไอเทมชิ้นนี้พลังเวท 200 นะครับ ความเร็วเคลื่อนที่บวก 5% นะครับ สกิลติดตัวของมันคือเมื่อใช้สกิลจะสร้างความเสียหายเวท 100 นะครับ และบวกโบนัสเวท 40% นะครับ เป็นเวลา 5 วินะ ส่วนไอเทมชิ้นที่ 2 ผมจะขึ้นเป็นตัดเลือดนะครับ ส่วนไอเทมชิ้นนี้นะครับ ลด cooldown 10% นะครับ บวกพลังเวท 200 นะครับ และบวกพลังชีวิตอีก 300 นะครับ สกิลติดตัวของมันคือ เมื่อสร้างความเสียหายจะลดอัตราการฟื้นฟูของเป้าหมาย 40% เป็นเวลา 1.5 วินาทีนะครับ หากใช้การโจมตีปกติจะเพิ่มระยะเวลาเป็น 3 วินะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้เรียกง่ายๆก็คือตัดเลือดนะครับสำหรับฮีโร่ที่แบบว่าตีแล้วดูดเลือดเอยแล้วก็มีสกิลแบบว่าเด้งเลือดอะไรแบบนี้นะครับ และที่สำคัญถ้าใช้สกิลนะครับจะตัดเลือดแค่ 1.5 วินะครับสำหรับใครที่เจอตัวดูดเลือดหนักๆนะครับ พยายามโจมตีปกติก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าโจมตีปกติจะเพิ่มระยะเวลาตัดเลือดเป็น 3 วิเลยนะครับ ให้เพื่อนตีไปครับ เราก็ทำการโจมตีปกติเพื่อที่จะตัดเลือดเขานะครับ แล้วสังเกตดูว่าไอเทมตัดเลือดของเราระยะเวลามันครบหรือยังนะครับ แล้วก็ทำการใช้สกิลต่อไปนะครับสำหรับไอเทมชิ้นที่ 3 เพื่อที่จะเร่ง damage ให้แรงขึ้นนะครับ ผมจะออกเป็นมงกุฎนะครับ พลังเวท 240 ถือว่าไม่น้อยนะครับ แล้วก็สกิลติดตัวของมันคือพลังเวทเพิ่มขึ้น 35% นะครับ ถ้าสมมุติว่าพลังเวทเรามีอยู่ 1,000 สกิลติดตัวของไอเทมนี้จะเพิ่มให้เราอีก 350 นะครับสำหรับไอเทมชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็น Staff of Null นะครับไอเทมชิ้นนี้พลังเวท 180 ลด cooldown 10% นะครับ และที่สำคัญสกิลติดตัวของมันครับ เจาะเกราะเวท 40% นะครับ เอาไว้เจาะเกราะพวกที่ออกทอย หรือว่าออกพวกไกอา Standard อะไรพวกนี้นะครับ ออกไอเทมชิ้นนี้มาเพื่อที่จะเจาะเกราะเขานะครับ เพราะว่าถ้าไม่ออกไอเทมชิ้นนี้เราจะตีเขาไม่เข้านะครับ เพราะว่าถ้าเขาออกทอยหรือไกอา Standard มากัน damage เวทเรานะครับสำหรับไอเทมชิ้นสุดท้ายแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ต้องการแรงแบบแรงจัดๆเลยก็สามารถออกเป็นสมุดเขียวได้นะครับ สมุดเขียวนี้เพิ่มพลังเวท 400 นะครับ สกิลติดตัวของมันเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด 1,400 นะครับ แต่ส่วนตัวผมนั้นไม่ค่อยชอบนะครับ ผมจะชอบออกเป็น Arctic Orb นะครับ เพราะว่า Krixi นั้นเหมาะสำหรับการออก Arctic Orb นะครับ เพราะ Arctic Orb นั้นเพิ่มพลังเวท 240 นะครับ และที่สำคัญสกิลติดตัวของมันคือเป็นอมตะ 2 วิ ระหว่างนั้นนะครับไม่สามารถเคลื่อนที่หรือโจมตีศัตรูได้นะครับ แต่สำหรับ Krixi สามารถโจมตีได้นะครับ เมื่อเราใช้ไอเทมนี้นะครับ และก่อนใช้เราเปิดสกิล ulti นะครับ ถึงเราจะใช้ไอเทมนี้นะครับ สกิล ulti เราจะไม่หยุดนะครับ สกิล ulti มันก็ยังจะหยดอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่ามันหยดยังไงนะครับ เมื่อใช้สกิล ulti นะครับ และกด Arctic Orb นะครับ มันจะไม่ cancel สกิล ulti ให้เรานะครับ คือมันดียังไงก็คือดาวจะหยดเรื่อยๆนะครับ จนครบจำนวนของมันนะครับ ดูนะครับ เปิด ulti กดแข็งนะครับ ดาวก็จะหยดเรื่อยๆ ตามจำนวนที่มันต้องหยดนะครับ และสกิล ulti ของเราก็ยังทำงานต่อนะครับ ไม่โดน cancel นะครับ นี่นะครับ เราจะไม่สามารถขยับได้ตอนที่เรากดแข็งแค่นั้นนะครับ แต่ว่าสกิล ulti ของเรายังหยดเรื่อยๆนะครับ เนี่ยจนหมดเวลา ulti นะครับ มันก็ยังจะหยดหยดเรื่อยๆครับ กดแข็ง หยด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 จนหมดเวลา ulti นะครับ มันไม่โดน cancel นะครับ แต่สำหรับฮีโร่อื่นบางตัวนะครับ หลายๆตัวเลยนะครับ ถ้าเมื่อกด Arctic Orb นะครับ มันจะ cancel หรือยกเลิก skill เราโดยทันทีนะครับ แต่สำหรับ Krixi นั้นเหมือนเป็นกรณียกเว้นนะครับ หรือว่าเป็นลูกรักของ GM หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ กดแข็ง skill ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ จนหมดเวลาของมันนะครับ ลองออกไอเทมนี้แล้วลองใช้ลองเล่นดูนะครับ เหมาะสำหรับ Krixi มากๆเลยครับสำหรับพลังแฝงผมใช้เป็นเซตนี้นะครับ ทุก 20 วิจะได้รับ buff 1 ครั้งสูงสุด 3 ครั้งนะครับ เมื่อใช้ skill หรือโจมตีโดนป้อมฮีโร่ศัตรูจะได้รับโกเพิ่มขึ้น 16 และสูญเสีย buff 1 ครั้งนะครับ สะสมโกได้สูงสุด 800 โกนะครับ ส่วนฮีโร่ Krixi นั้นเป็นฮีโร่ที่ไม่ว่าจะใช้ ulti ก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะใช้ skill 1ก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ skill ติดตัวของมันก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่อยู่แล้วนะครับ Challenger ที่ผมจะแนะนำก็คือ flicker นะครับ หรือไม่ก็ออกเป็น heal ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะช่วย heal เลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับ พอเข้าใจ rune ไอเทมพลังแฝงคร่าวๆแล้วไปดูวิธีการเล่นวิธีการเดินเกมในเกมกันเลยครับ ข้อควรระวังสำหรับเกมนี้ก็คืออย่ายืนฝั่งที่มีพุ่มนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีลิงนะครับ ถ้าเราไปยืนฝั่งที่มีพุ่มจะโดนลิงล้วงได้นะครับ และอีกอย่างคือพยายามดูว่า นาตาย่าจ่าย skill 1กับ 2 หรือยังนะครับ ค่อยเข้าไปโจมตีใกล้ๆนะครับ เพราะว่าถ้าโดน 1 กับ 2 นาตาย่าคือเราไม่สามารถขยับได้เลยนะ น่าจะตายเลยนะครับ พยายามยืนดีๆ แล้วก็ไม่เข้าไปโดน skill 1 2 นาตาย่าก็เล่นง่ายแล้วครับสำหรับเกมนี้ แล้วก็ระวังลิงด้วยนะครับ ถ้า roam เราออก ของ roam เปิด map มาก็เราก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าออกล้างก็จะเล่นยากขึ้นหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องระวังลิงนะ มาดูเลสก่อนนะครับ นาตาย่าอยู่ใกล้ๆนะครับ น่าจะเรียกเพื่อนแล้วเพื่อนไม่มานะครับ เนี่ยนาตาย่าอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะรอเอาเลสนะครับ นาตาย่า กลับไปแท็ก creep กลางก่อนครับ พยายามอย่าทิ้ง wave creep นะครับ เพราะว่าต้นเกมสำคัญมากเลยนะครับ เราจะจนนะครับ ถ้าเราทิ้ง wave creep หรือ wave กลางอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าลงไปแท็กล่างได้ก็ยิ่งดีนะครับ เอานาคอสหลุดนะครับ แม่น่าจะเรียกไปซื้อน้ำปลานะนาคอสได้มา1ตัวนะครับ รอ skill รีก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้านะ แล้วก็รอ ulti เราด้วยนะครับ ulti มาแล้วนะครับ skill รีปุ๊บ รอ flicker เข้าครับ แบบนี้ไม่ต้อง flick ก็ได้นะครับ เปิด ulti ไป ulti หยดลง4หยดนะครับ ได้ไหม รอ skill ยกนะครับ ยกไม่ทันนะ โดนปลาหอกก่อนนะครับ ไม่เป็นไรครับ เคลียร์ creep ล่างต่อ เอานาคอสตายนะครับ นาคอสหลุดนะครับ โดนนาตายาเห็น kill ไป1 kill นะครับ ถ้านาคอสหลุดแบบนี้เราก็ยื้อเวลาไว้ก่อนครับ รอนาคอสกลับมานะครับ พยายามอย่าตายเยอะจนฝั่งตรงข้ามเขาเกมนำไปเยอะนะครับ ก่อนที่นาคอสจะมานะครับ เพราะว่านาคอสเล่นป่าด้วยนะ สำคัญนะครับนาคอส เพื่อนเรายังไหวนะครับ เอลสุยิงแม่นมากนะครับเกมนี้ ช่วยป้อมบนเลยนะครับ นาคอสน่าจะยังไม่มานะครับ ลิงเห็นว่านาคอสหลุดเข้ามาเลยนะครับเนี่ย เจอเรายกขึ้นไปนะครับ ไม่ได้นะ ไม่ตามต่อนะครับ ดาวหยด4หยดแล้วนะครับ ถึงเราตามต่ออันติเราก็ใช้กับลิงไม่ได้แล้วนะ อาจจะตายได้นะครับ สังเกตง่ายๆก็คือถ้ามันไม่หยดใส่ศัตรูตัวที่หยดอยู่นะครับ แล้วมันเปลี่ยนเป้าหมายไปโดนตัวอื่นนะ แสดงว่ามันหยดครบ4หยดแล้วนะครับ สำหรับ1เป้าหมายนะครับ
Your team has destroyed a tower.
มาแท็กคลิปกลางต่อครับ ช่วงต้นเกมไม่มีอะไรก็หาเงินไปก่อนนะครับ แล้วก็รอนาคอสมาด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าซ่า 4-5 อาจจะไม่ไหวนะครับ เพราะฝั่งโน้นรู้แล้วว่านาคอสหลุดนะครับ พยายามวิ่งขึ้นลงวิ่งลงล่างขึ้นบนลงล่างเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้ เพื่อนเราเล่นง่ายนะครับ แล้วก็การเงินเราจะดีด้วยนะครับสำหรับต้นเกม ถ้าป่าไม่มาเอาเวฟกลางนะครับ พยายามเล่นเมจอย่าทิ้งเวฟกลางเด็ดขาดนะครับ พยายามกลับมาเอาได้ให้ได้ทุกเวฟนะครับ เพราะว่า ต้นเกมเราเงินเราจะเร็วนะครับสำหรับ เวฟกลางนะ บางทีถ้าไปแก๊งกับเพื่อนไป ไฟท์กับเพื่อนอะไรอย่างนี้อาจจะไม่ได้คิวหรือว่าไปตายนะครับสำหรับบางจังหวะนะครับ ดูด้วยว่าเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบอย่างนี้นะครับ แล้วก็กลับมาเคลียร์คลิปกลางแล้วก็กลับไปช่วยเพื่อนอย่างนี้นะครับ นาตาย่าพยายามหลบ skill 1กับ2ถ้าหลบได้ก็ไม่ค่อย ถ้าหลบ1 2นาตาย่าได้ก็ไม่ค่อยอันตรายนะครับสำหรับนาตาย่า ระยะก็สำคัญนะครับสำหรับ skill นาตาย่าถ้าระยะใกล้ๆคือเราจะหลบยากนะครับ ถ้าสมมุติว่าระยะไกลมาหน่อยก็จะหลบง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปใกล้ตัวนะครับ เพราะว่า skill มันจะ slow ด้วยนะครับสำหรับ skill วงของมันนะ ในป้อมเลยนะ อารมณ์โหดมากเลยนะครับ นาคอสเข้าไปแบบนี้ นาคอสเกือบตายนะยกขึ้น damage ไม่พอนะครับ ลิงเข้ามาแบบนี้ ฝันดีครับน้อง ลิงเข้ามากลางแบบนี้คือโดนมาหลอดปาดทีนี่ครึ่งหลอดเลยนะครับ มาหลอดตีเป็น true damage นะครับ ปาดทีก็คือเกือบหายนะครับ ได้ป้อมกลางแล้ว พยายามยืนหลังๆไว้ครับ ยก skill 2ให้แม่นๆ แล้วก็ปา skill 1จ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาเข้ามาถึงตัวเราก็เปิด ulti หรือเอาไว้เปิดไล่เขาก็ได้นะครับ เปิดไล่เขาเปิดหนีก็ได้นะสำหรับ skill ulti เพราะว่าจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับ แล้วก็สร้าง damage ด้วยนะครับ การเล่น Krixi คือ หัดใช้ skill 2บ่อยๆครับ ถ้าใช้ skill 2แม่นนะครับ จะทำให้ เล่นง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะยกขึ้นเป็นเวลา 1.5 วินะ ตัวไหนที่ไล่เพื่อนหรือตัวไหนที่กำลังโจมตีเพื่อนก็ยกตัวนั้นนะครับ ตัวที่แบบว่าสร้าง damage ได้เยอะๆนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้ายกปุ๊บก็เขาก็จะ stun ไปนะครับ เพราะว่า ถ้ายกลอยปุ๊บเขาก็จะ stun ไปนะครับ เพื่อนเราก็จะเล่นง่ายนะ พยายามอยู่แนวหลังๆไว้นะครับ เนี่ยลิงจะอ้อมมานะครับ ลิงไปเอานาคอสนะ หรือว่านาคอสหลุดไปช่วยก่อนนะครับ ยกขึ้น ulti เลยครับ อ้าว เรียบร้อย เกมนี้เพื่อนเราออกล้างนะครับ แต่ก็ลิงก็ยัง ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะ ยังไวอยู่นะครับ ออกล้างดีกว่านะ ได้ป้อมไปนะครับ ยกขึ้น ulti อารัมหายนะครับ อารัมล็อกนะเมื่อกี้ ล็อกปุ๊บ ulti เรียบร้อยเลย ไม่ล็อกก็น่าจะได้นะเมื่อกี้นะครับ ผมยกขึ้นแล้วนะครับ ยกขึ้นแล้วก็เปิด ulti แล้ว skill มันมีต้องใช้ครับ ไม่ได้ ทำเพื่อทีมนะครับ อารัม เดี๋ยวรอได้มงกุฎอีกชิ้นหนึ่งก่อนนะครับ damage เราถึงจะจัดกว่านี้นะ พอได้มงกุฎแล้วการปา skill 1ก็จะแรงมากแล้วนะครับ เล่น Krixi ก็ง่ายๆครับ สร้าง damage ได้แรงมากนะครับ สำหรับ skill 1นี่คือถ้าเป็นพวก mage พวก carry ปา skill ไปทีนี่ครึ่งหลอดนะครับสำหรับ skill 1พยายามปาให้โดนนะครับสำหรับ skill 1นะครับ แรงมากนะครับ แล้วก็สามารถสร้าง damage ได้เป็น วงกว้างหรือเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับปาไปเป็นแนวตรงนะครับ ได้ป้อมแล้วนะครับ นาคอสน่าจะมาแล้วนะครับ ถ้านาคอสมาแล้วก็เล่นง่ายแล้วนะครับ มาไม่เอ่ย ตายไปแล้วนะครับ ยังไม่มา แต่ทีมเราก็ยังไหวอยู่นะครับ ยกขึ้น ulti มงกุฎมาแล้วนะครับ ถ้าถึงมงกุฎมานี่คือเราจะแรงมากแล้วนะครับ skill 1ทีนี่ carry ยืนแทบไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเงินเรานำดีๆนะ สัก 500 หรือ 1,000 แบบนี้นะครับ ยกขึ้น ยกไม่ทันนะ อันติเปิดเข้าไปครับ 3 หยด ครึ่งหลอดนี่หายเลยนะครับ ลิงมานะครับ แบบนี้ flicker หนีก่อน ยกขึ้น skill 1ปาเข้าไป นี่นะครับ skill 1เกือบหมดหลอดนะ skill 1ยกขึ้น skill 1ก็เกือบหมดหลอดแล้วนะครับ นาคอสมาแล้วนะครับ แบบนี้เล่นง่ายขึ้นแล้วนะ นี่ยกขึ้นแล้วก็ skill 1เกือบหมดหลอดนะ นาตายา skill 1นี่ถือว่าแรงนะครับ ผมเน้นจ่าย skill 1บ่อยๆเลยนะครับ การเล่น Krixi ยิ่งปาไปตรงวงไฟยิ่งดีเลยนะครับ เพราะว่ามันจะโดนหลายๆตัวนะครับ รอดนะครับ เกือบตายป้อมยิงเรานะ เราเข้าไปข้างในมีอารัม ไม่ยิงอารัมนะครับ แต่มายิงเรา ยิงตัวเราบางๆนะครับ เมื่อกี้เกือบตายนะ เอาคองเลยนะครับ จะเรียกคองหรือเรียกมังกรก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเหมือน ปลาไหลยังไงไม่รู้นะครับ ไม่เหมือนคองเลยนะ มันเหมือน มังกรเหมือนปลาไหลยังไงไม่รู้อะ มีปีกด้วยนะครับ นาคอสกลับมาแบบนี้เล่นสบายแล้วนะครับ หลุดตั้งแต่นาทีที่3นะครับ นาทีที่3 นาทีที่4นะ กลับมานี่ เกมนำอยู่นะครับ ลิงอยู่ไหน อยู่นอกระยะวงนะครับ ถ้าอยู่ในระยะวงนี่เราจะยกสักทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ จะเล่นแบบว่าดักพุ่มก็ได้นะครับ ถ้าเขาเดินมายกขึ้นเปิดอันติ skill 1อย่างนี้นะครับ อ้าว นาคอสมาโชว์เลยครับ นาคอสมาปุ๊บโชว์เลยนะครับ เมื่อกี้ตายเยอะนะครับ ลิงเข้าหลังนะครับ อันติ skill 1ไป เรียบร้อย
Your team has destroyed a tower.
เป็น mage ที่น่าเล่นตัวหนึ่งเลยนะครับ สำหรับ Krixi นะครับ สร้างจังหวะได้ดีแล้วก็ ทำ damage ได้เป็นวงกว้างเลยนะครับ เล่นง่ายนะครับ ดัน creep บนก่อนนะครับ ดัน creep บนเข้า อารัมตายไม่น่าจะจบได้นะครับ เอาป้อมบนให้เป็น3ทางก่อนนะครับ เพื่อที่จะเล่นง่ายขึ้นนะ นาคอสก็กลับมาแล้วนะ โดนปลาหอก ไม่มีใครเข้านะครับ พยายามจ่าย skill 1บ่อยๆนะครับ ค่อนข้างที่จะรีไวนะครับ แล้วก็สามารถกดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีเลยนะครับสำหรับ skill 1โยนไปเรื่อยๆครับ พอเราโยน skill 1นี่ถึงขั้นต้องถอยตลอดเลยนะครับ กดดันนะครับ กดดันฝั่งตรงข้าม โดนไม่โดนไม่เป็นไรครับ ปาไปเพื่อกดดันเพื่อไม่ให้เขาเข้ามาใกล้เรานะครับ แต่ถ้าโดนก็ดีนะ เพราะว่ามันจะสร้าง damage ด้วยนะครับ หาเลือดเราไม่เต็มพยายามอยู่หลังๆไว้ก่อนนะครับ เกาะกลุ่มกับเพื่อนไว้ ยิ่งอยู่ใกล้อารัมยิ่งดีนะครับ ถ้าลิงเข้ามาโดนอารัมล็อกนะ ถ้าลิงเข้ามาก็จะโดนอารัมล็อกนะครับ ขึ้นเลย ปา skill ไปครับ เคลียร์ creep มาหลอดโหดมาก ตีป้อมไปก่อนครับ ยกขึ้น ยกไม่โดนนะ skill 1ได้ Arctic Orb แล้วนะครับ ถ้าได้ Arctic Orb เราจะเล่นง่ายนะ ลิงจะล้วงเรานี่ยากแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าลิง combo เข้ามาหาเรา เราก็กด Arctic Orb แข่งเลยนะครับ ลิงฆ่าเรายากแล้วครับ ถ้าเราได้ Arctic Orb สำหรับใครที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ